หนวดใหญ่ๆ เอาแบบนี้โลด นี่ชุดสองครับ เอาขึ้นเลย แช่น้ำแข็งคือเก่าล่ะครับ เอามาโปะอีก โปะอีกจักหน่อย นี่ เอา รอไปจัดจานครับพี่น้อง จัดจานไปกินนำกันนะครับ แซ่บๆโลดมื้อนี้ มาครับพี่น้อง หมึกอาเจนราดซีฟู้ดนะครับ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งครับ ปาด แบบนี้เลยครับ โอ้ มาครับมา แซ่บๆนำบ่าวเชน สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้โต้ลมหนาวนะครับ ลมมาอีกรอบแล้วครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนนะครับ บ่าวเชนก็จัดคือกันมื้อนี้ ลงเมนูทะเลนะครับ หมึกอาเจนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แม่น้องลูกกี้เพิ่นเฮ็ดสู่บ่าวเชนกินมื้อนี้ เพิ่นอยากเพิ่นก็เลยจัดมา เอามาเผื่อบ่าวเชนนำ สลับกันกินมื้อนี้ เปลี่ยนกันจับกล้อง เพิ่นกินไปแล้วนะครับ ลมแฮง มาครับมา แซ่บๆนำบ่าวเชน ขาดบ่ได้ก็เอ็มเปิดฝานี่ละ คือสิเข้ากันอยู่ดอกครับพี่น้อง ลองเบิ่งกันนะ โอ้ย เป็นตาเผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่ว่าน้ำจิ้มเพิ่น มาครับมา จวดๆนำบ่าวเชนครับ
มันเข้ากันบ่ล่ะบ่าวเชน
อู้ เข้าคือเก่า <laughs> ดีครับ โอ้ หมึก หนวดใหญ่ๆ
เสียงสังกะสี
มะระหน่อย น้ำจิ้มสามรสนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บเลย หมึกกรอบๆ เอาแบบนี้โลด เสียงลมตีสังกะสี จัดมาหกโต โลกว่านะครับพี่น้อง เอาไว้ลูกชายนำตัวหนึ่ง แล้วก็แม่น้องลูกกี้เพิ่นกินตัวเดียว เพิ่นว่าเพิ่นอิ่มนะครับ เหลือนี่ก็บ่าวเชนโซ้ยอย่างเดียว <laughs> มาครับมา ลวกแล้วเนี่ย เอาลงแช่ไว้ในน้ำแข็งซะก่อนนะครับ เพื่อให้หมึกมันกรอบ เอาแบบนี้ก็ได้ ลมก็แฮง ย่านแต่เด็นเข้าตา แซ่บอีหลี ราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับ หันว่าตัว <laughs> ฟ้องเข้าตาแล้วพี่น้องเอ้ย มันล่มมาทั้งผีครับ โอ้ เอา ลาดบ่ได้ดอกมันสิกระเด็น <laughs> เอาซ้ำนี่ละ เข้าตานี่บ่ท่าเด้อเนาะ สุดยอดอีหลีน้ำจิ้มเพิ่น ออกหูวีวี ลมแล้วก็หนาวพร้อมนะครับ เมื่อวานกับมื้อนี้นะครับ กรอบแฮง 4 โตโล หลายเติบเลยครับ เนื้อมันแน่น กินคาวเดียวก็อิ่มครับ โอ้โห ลมมาเป็นบาด ตีสังกะสีดังบึมๆอยู่ครับ <laughs> กรรไกรเก่ามาอยู่หันบ่ตัด ตัดเบิ่งกันนะ <laughs> ซื้อมาเฮ็ดกินเองเนี่ยครับ สะใจอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ลม ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงบึมๆบั่มๆ <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศ ลมตี สังกะสีทางหน้า ล้างมือจักบาดนะ เหนียว โอ้ จวดคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดดีๆ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เอ้ย อิ่มคัก 4 โต กิโลหนึ่ง <laughs> เพราะว่าซื้อมา 6 โตมันโลครึ่งนะครับ แม่น้องลูกกี้กินไปแล้วก็ไว้ให้ผู้บ่าวน้อยเลิกโรงเรียนมา เพื่อเพิ่นอยาก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมักครับ อาหารทะเล น้องลูกกี้จะบ่ค่อยกินอาหารทะเลนะครับ เอาแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เอาบรรยากาศโต้ลมหนาวมื้อนี้ครับ ลงทะเลข้างเถียงนา <laughs> อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ มีทะเลคือกันนะครับ คู่มื้อหากินบ่ยากนะครับพี่น้อง อยากหยังกะเข้าตลาดสดมีเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง หรือว่ามีช่องทางสั่งในออนไลน์หยังกะ เขาเจ้ามีส่งคู่มื้อนี่ครับ บ่ได้ยากจักเม็ด บ่ได้ไปฮอดทะเลก็ได้กิน แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง จัดหมึกอาเจนบ่ หมึกอาเจนนะครับ หรือว่าหมึกกล้วยนี่ล่ะมั้ง <laughs> มีมั่งพร้อมเด้ครับพี่น้อง บ่าวเชนก็บ่ค่อยเก่งทางนี้นะครับ เอา แต่ว่าฮู้จัก แต่ว่าแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ผู้ใดอยากอะซื้อมาจัดเองเลยนะครับ มันจั่งจุใจ สำหรับมื้อนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่คอยติดตามรับชมครับ คอยสนับสนุนบ่าวเชนมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพนำครับพี่น้อง ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ